มาแล้วมาแล้ว เซลเนี่ย เนี่ย สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง กอนกุยนะครับ นี่ก็ช่องเดิมผมชื่อช่อง ปลูกง่ายๆสไตล์นายขยะนะครับแต่ผมเปลี่ยนชื่อช่องใหม่นะครับเป็นชื่อกอนกุย ผมว่าช่วงนี้ผมไม่ได้ปลูกอะไรครับก็เลย ไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับปลูก ผักปลูกอะไร ช่วงนี้ก็ ทำไปเรื่อยครับไม่รู้ ทำอะไรได้ก็ทำครับ ฝนตกครับช่วงนี้ ก็เลยเปลี่ยนชื่อช่องไปเลยครับ แต่ถ้าปลูกได้ผมก็จะถ่ายคลิปลงเหมือนเดิมนะครับ ครับวันนี้ผมก็ พามาเลาะดู ที่จะมาใส่เบ็ดนะครับทำเบ็ดไว้ ไว้มาใส่เบ็ด ฝนเพิ่งหยุดตกนะครับวันนี้ เพิ่งหยุดตกเมื่อเช้านี้เอง ทางยังเปียกอยู่เลยครับ รอพรุ่งนี้ก่อนครับถนนแห้งๆค่อยออกมาใส่นี่ นี่ก็น้ำมาเยอะแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็ท่วมทางแล้วนะ เอ๊ะหาเลาะดู ข้าวที่นี่ก็เขียวเลยครับช่วงนี้ กำลังตั้งท้องกำลังออกรวงนะครับ ไปหาดูครับ หาดูเลาะดูครับแถวไหนพอใส่เบ็ดได้ครับ ใส่ได้นะ
มันจะไล่สดคนจะเด็ก
งัวนอกไง ฮะ งัวนอก
ราชที่ห้าเลย
เก็บยอดผักบุ้งนะครับน้ำมาเยอะแล้วครับนี่ ข้าวก็กำลังออกรวงนะครับ นะครับ ทางที่เราไปเกี่ยวหญ้าทางนี้ก็ ไปไม่ได้นะครับทางนี้น้ำท่วมแล้วครับ ก็เลย ไปดูนาผมหน่อยครับ นู่นเขาใส่เบ็ดทางนู้นครับ นู่นไกลๆนู่นครับมองไม่เห็นครับ ข้าวก็เขียวเลยครับช่วงนี้น้ำมีน้ำ ใส่ปุ๋ยไว้ก็ ดีแล้วครับ ถ้าน้ำไม่มาท่วมก่อนนะครับ กลัวแต่น้ำจะมาท่วมก่อนนะครับ น้ำตรงคลองนี้ก็ท่วมแล้ว มีแต่นาเขียวๆเลยครับ น้ำมาทีเดียว ตรงนี้ก็ท่วมขนาดเลยครับ แบบผมก็ท่วมครับ ข้าวผมก็ ออกรวงแล้วครับ เขียวจริงครับ ปีหน้าเดี๋ยวผมจะทำนี่ รอดูครับต้องเขียวกว่านี้แน่นอนครับ ต้องเอาให้ สู้ปุ๋ยเคมีครับ ปีหน้าผมจะทำอินทรีย์ นี่ครับ ฟ้าก็ยังครึ้มอยู่นะครับ ผมว่าจะมาใส่เบ็ดแถวนี้นะครับแต่น้ำท่วมคันนาหมดเลย น้ำมาเยอะกว่าที่ผมคิดอีกนะครับ ผมจะไปเลาะดูทางโน้นอีก พอใส่ได้เบ็ดพอใส่เบ็ดได้หรือเปล่าไม่รู้ ท่วมหมดเลยครับ ท่วมคันนาแล้ว แต่ฝนตกอีกนี่ ท่วม ถนนนี่แน่นอนครับ เราจะกลับเลยนะครับ ทางนี้น่าจะใส่ไม่ได้ครับ น้ำเยอะเกิน ทางนี้ก็ข้าวมันเตี้ยอยู่เลยครับ กลัวแต่น้ำจะมาท่วมก่อนนะครับ มาท่วมกู สวยเลยครับเสียหายเลยนะครับ กำลังเขียวเลยครับ ใส่ปุ๋ยน้อยไปหน่อยครับ ดูจะยืดพ้นน้ำหรือเปล่า ในนานี้นี่ครับเขียวมากเลยครับ ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้กินนะครับโอ้โหมีแต่หญ้ามีแต่ ข้าวตายหมด พอน้ำมาทีเดียวครับ เขียวเต็มทุ่งเลยครับ ปีนี้ข้าวสวยอยู่ครับปีนี้ ทางนี้น้ำท่วมครับ แต่ยังมีมอเตอร์ไซค์มาอยู่นะครับ ทางนี้โอ้ทางนี้ก็เละเหลือเกินครับน้ำก็ท่วมแล้วครับตรงๆ ทางนี้ดีกว่าครับไปดูน้ำตรงนู้น หมดอ่ะ ไปดูปะ ไปดูปะเมีย ฮะ เบี้ยเบี้ยพะเนี่ย เบี้ยพะเนี่ย
เลยนะคุยแม่สักไงนะ
ตัวเดลิตัว ก็ได้วนอตัว จิ๋ววุ่นเหรอ มันก็ทยอยออกมาหาปลาแล้วครับ ไปไม่ได้ก็กลับครับวันนี้ เดี๋ยวพามาเลาะดู ที่ใส่เบ็ดนะครับ ครับวันนี้ก็ พามา เลาะดูที่ใส่เบ็ดครับวันนี้ น้ำบ้านผมกำลังมาครับ น้ำบ้านพี่น้องเป็นยังไงบ้างครับทางนั้น คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครับ นาข้าวเป็นยังไงสวยหรือเปล่าครับ นี่เขียวหมดเลยครับ หากชอบใจคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ นี่ก็ สวัสดีครับ